สวัสดีครับผมเจริญเงินบุญลานามวยไทยครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมได้เดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บุญลานามวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
เชียงใหม่ครับผม
อ๋ออยู่ที่นั่นเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็มี อาจารย์พัฒน์ครับ
แล้วก็พวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกัน
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
16ครับ
เราสูงเท่าไหร่
160ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ54.8ครับผม
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยบูครับผม
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับก้องสุรินทร์เคยเจอกันไหม
ยังเลยครับ
ไฟต์แรกเลย
ไปได้ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
อะไรนะครับ
ได้ดูไหมว่าเขาเป็นมวยแบบไหนอะไร
ครับผมเขาเป็นมวยซ้ายครับผม
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้อง ดู
ก็ไปตามสไตล์เรื่อยๆยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์แล้ว
ครับผม โควิดก็ กรุงเทพไม่ก็ต่อยมา4ไฟต์แล้วครับผม
ไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ต่อย ลุมพินีโกสปอร์ต
อ๋อวันนั้นเจอกับ
เจอกับ10แสนเล็ก
เป็นไงมั่ง
ก็ แข่งอยู่ครับ
ชนะหรือแพ้วันนั้น
ชนะคะแนนครับผม
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อย110ครับ
อ๋อวันนี้มาต่อย112เมื่อกี้เข้าไปสอบแล้วเป็นไงบ้างน้ำหนัก
ครับผม ก็ขาดครับ
ออกมาแต่ผ่านแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ่ะตอนนี้ร่างกายเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ เต็มร้อยครับผม
เราต่อยมาเร็วๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็30ไฟต์
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนลำปางครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่นะครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชาย
ครับ ครับผม